ชี้เนาะรอบต่อไปโอ๊ต โอ๊ตพี่ทศ
ขยับเนี่ย
ต้องจริงๆรอบนี้รอบหน้าพี่ต้องได้รอบหน้าพี่ต้อง
ครับพี่
ก็ไหนบอกพี่ต้องลาทั้งเดือนนี่
ใช่หรอวันนั้นเออหายไปสองสามวัน
พี่ต้องแหมมาลงกิจจันแล้วก็หายไปเลยนะ
ต้องไปรอบ รอบที่มีหำอ่ะ
อ๋อผมมีหำทุกรอบครับพี่ผมไม่เคยตอนทิ้ง
แล้วเนาะ
ผมมีหำ
รอบแล้ว
ไหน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 ขอหลักฐาน
โอ้โหกล้องกล้องไม่พอครับขนาดความ
เฉยเฉยเดี๋ยวพี่ยืนไฟนะ
ไม่ไม่ให้
ไอ้ก๊อฟเหรอ
พี่ก๊อฟอยู่ข้างนอกอยู่อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยพี่โจหมวกมาจากไหนอ่ะน่ารักจัง
งั้น
จิ๊กซอว์ไงบวกจิ๊กซอว์
พอพี่
เปิดจิ๊กซอว์ครบมันก็ได้
ก็ไม่ครบที่ขาย
เขามีกันทุกคนดูดิ
เออใช่
ไปเนี่ยมันขายได้ไหมอ่ะ
พี่ต้องครับพี่ต้องพี่ต้อง
ครับพี่
เออ
ขายได้
คนคนหำใหญ่นี่ลงลงเจนไม่ได้นะครับ
อะไรนะพี่
คนหำใหญ่นี่ลงเจนไม่ได้นะครับ
ไม่พอพี่พื้นที่ไม่พอลง
คาบลงมาแล้ว
พี่พี่ต้องไปตัดทิ้งนะ
โอ้อย่าใช้คำว่าตัดต้องเลื่อยอ่ะพี่ต้องเลื่อยทิ้งอ่ะระดับ
ป่านป่านพี่ป่านพี่ตัวอะไรพี่
อะไรนะ
เบนอยู่บนใช่ไหม
อ่าบอกเว้น
สลับกันเบนซ์สลับกัน
เบนอยู่บนก๊อฟอ่ะอยู่บนก๊อฟ
ได้หมดครับ เดี๋ยวบนเดี๋ยวล่าง
ไปลากดิยืนทำบ้าอะไรเนี่ยไปดิ
พี่พี่ยังไม่ได้ออฟตัวนะพี่พี่ก๊อฟ
โอ้ยเต็มแม็ก
พี่ยังไม่ได้ออฟตัวนะพี่ก๊อฟมันมันได้เหรอ
เอาเลยเอาเลยเลย
ออฟแล้ว
ออฟแล้วออฟแล้วเฉยมันเข้ามาทีหลัง
อ๋อ
ออฟแล้วแล้วมันเข้ามาทีหลัง
โอเค
เฮ้ยไอแซนได้รูนใหม่อีกแล้วโอลาสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะสองดาวอ่ะ
โอเค
วิ่ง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 
ดาวเปอร์เลย
วันนี้ดวงของมันจริงแม่งดูดอันนี้นี่กูอีก
เอ้าไปยืนแช่ไฟไหมพี่ก๊อฟ
พี่ลืมเปิดเอฟเฟกต์กับเบนซ์แป๊บนึง
ไปดูพี่แสบแป๊บ
อ๋อโดนไฟอ่ะไปโดนโซ่
อ้าว
โดนโซ่อ่ะ
พี่ตั้มอย่าหยุดพี่พี่วิ่งอย่าหยุดอ่ะหยุดแล้วมันตีฟโลอ่ะ
ไม่ไม่โดนตรงไหนไม่โดนตรงไหน
โซ่โซ่โดนไอ้โดน
อ๋อ
เส้นโดนโซ่
ตายว่ะขอเบนกลับกลับมาชูผมเสาหลังหน่อยดิ
ได้ หลังซ้ายหลังขวา
ไปแล้วพี่ชุบแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงใครใครใครมีใครติดโซ่อีกไหม
ไอ้เซ้ง
มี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 
โมติดโซ่
มีมีมีอยู่ล่างซ้ายล่างซ้ายพี่อินพี่อินพี่อินอยู่ล่างซ้าย
มันไม่ได้ออฟตัวไงแป๊บนะ
ไม่เป็นไรโมกดเองได้
โอเค
พี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
โอเคขึ้นเสา
ใครอยู่ไหนบ้างใครอยู่ไหนบ้างตอนเนี้ยแม่อยู่ล่างซ้ายใช่ปะ
พี่ปลดแล้วปลดโซ่แล้วไป
ไปไปตรงไหนเสาอยู่ตรงไหนซ้ายขวา
เสาซ้าย
ซ้ายบนนี่ครับซ้ายบนครับ
อ้าวซ้ายบนซ้ายบน
ซ้ายบนไปซ้ายบน
อี โมวิ่งมั่ว
โอเคโอเค
ไอ้นี่ขวาสุดอะไรของมึงไอ้เซ้ง
มาเรีย
เดี๋ยววิ่งจานจะวิ่งจานจะวิ่งจานจะวิ่ง
ต้องมาช่วย
เซ็งแม่งเซ็งเอาหาอีกแล้ว
ไปไปไป
เอายังเอายัง
จบได้ไปเลยนี่เป็นไงประชดด้วย
เอ๊ะ
ใคร
แซ่บ
เอามาตากใครเอามาตากใคร
เฉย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 มาแล้วเฉยมาแล้ว
เอาแล้วนะอำแล้ว
เซ้งประชดเหรือเนี่ยเพื่อน
อยู่บนบนแท่นนี่แหละ แต่ว่ามัน เนี่ยราชานอนอยู่
เบนต่อ เบนต่อ
อำแล้ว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 ทำไมพี่เสกไม่ขึ้นข้างบนอ่ะพี่
เอาเหรอ
แซนเต็มตัวนะกินนะฮะกินอย่างเดียว
หมดหมดหมดอมตะหมดอมตะหมด
ต่อแล้วต่อแล้ว
ครับเต็ม
เฮ้ย
เต็มของ
ใคร
พี่เสกไม่ขึ้นวะ
ยืนไฟวะ
ชูไป
โอ้ย
เบนต่อเบนต่อ
ยิงเลย
อำแล้วอำแล้วพี่เสกไม่ขึ้นอ่ะ
เซ้งมันปล่อยจอยแล้วมันโกรธ
โหดกำหมัดแนวกำหมัดแนว
จบแล้วจบแล้ว
โทรศัพท์ร่วงอีกแล้วเจ๊ง
โอเคไปได้อยู่
โอ้โหแม่งได้แต่ของรูนเฮ้ย
เออขอผมขอขั้นเวลาสวัสดีหน่อยนะครับผม
สวัสดีครับ
อีแอ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับไปทั้งสองแบบเดิมนะ
เกสลั่นเลยนะ
เบนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอแซนสวัสดีครับต่อดิ
สวัสดีครับครับครับ
เหมือนว่าแซนเหมือนว่าไม่เหมือน
เอ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
ไปแล้ว
เอามากันเอามากัน
มันไม่มีแมวนี่หว่ามาไม่เป็นไร
แมวหำ
เล็กแล้วปลาเลย
แม่ลงเล็กให้
ลงมา
ไม่มีทำให้ชนแก้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปิด
พี่จิ๊บอยู่ไหนวะทำไมชนแก้วไม่โดนโดนไหมเนี่ย
เฉยกดดีเฟนเดอร์
ไม่ไม่ไม่โกรธมันจะเดินไม่ได้พี่เอานะสาม
แป๊บแป๊บยังไม่เล็กเลย
ยังไม่เล็กเลย
เอายังเหรอ
เล็กแล้วเล็กแล้ว
นี่ไงสาม
โอเคเล็กแล้ว
สอง หนึ่งเอาแปดสิบแปดว่ะโอเคหุ่นสองแปดสิบแปดแปดสิบเจ็ดถือว่าดีครับใครอย่ามาปาดเอาเลเซอร์มาปาดผมนะมันไม่เจ็บ
โอ้ยเหี้ยเลเซอร์ขึ้นผ่านหน้าเลย อืม
เดินวนเนี่ย
ใครทำพี่พี่พี่จิ๊บใครทำพี่บอกผมพี่
เลเซอร์เลเซอร์จัดการให้
เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์อ้าวตาย
โอ้ยลิงก์กับใครวะ
ลิงลิง
พี่จิ๊บชุบเบนซ์ก่อนพี่
เอ้าโอ้โห
ชุบรถเบนซ์
โอเค
โอ้ยลิงก์ใครวะเนี่ยไอ้เซ้ง
จิ๊บนิ่งๆเลยเบนซ์มาตายให้แล้ว
เฮ้ยแล้วใครใครเลเซอร์มาปาดผมวะยัดเข้ ชุบหน่อยดิ
เซ้งไงไอ้เซ้ง
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วใจเย็น
แต่ว่ามันปาดผมมันจีบผมแรงไอ้แสงเนี่ย
ไอ้เซ้งแม่งแกล้ง
เส้งโยนเนี่ย
เซ้ง
โอเคจบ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 
จบจบจบวิ่งเก็บเลยตายแล้ว
แม่แม่อยู่ไหน
ตายแล้ว กูก็พยายามให้ตายไวที่สุดแล้วนะ
เอา เอาไม่เห็นไม่มีกุญแจบนหัวผมอีก
เช็ค damage เลย
กูยังอยู่
ขนาด
กูยังอยู่ ลูกหลับแล้ว
เฮ้ย โอกาสหายว่ะ
เฮ้ ชี้ชี้ damage เยอะว่ะ
เยอะปะ
ไอชี้
ที่สามอ่ะ
ที่สามอ่ะ
อืมที่สาม
แรงแรงแรง
เฮ้ยไอสัตว์กุญแจหายอีกแล้ว
นี่นี่อยู่ตรงกลางเลยข้างข้างบอสเลยอ๋ออ่านบนหัวใช่ปะ
ใช่ครับ เก็บอยู่มันหายอ่ะ
เอาเลย
มันน่าจะมีเวลา มันน่าจะมีเวลาแป๊บหนึ่งได้อยู่ เฮ้ยไม่ได้ละ
ไดเอิร์ธไดแม่งเนี่ยไอ้กองเนี่ย
จอดผมจอดไม่ได้พี่จอดแล้วตาย แป๊บนึง command ผมไม่มีตรงนี้ผมไม่ได้ขึ้นเอา command ไว้
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อน
หายแล้ว
กุ้งแช่น้ำปลาปะล่ะเบน
แลกเลือดแม่งเลยนี่เป็นไงเป็นไง เฉยอาจารย์บอกแล้วเนี่ย
ผมบอกโอ้ยนะ
เบนเบนกุ้งแช่น้ำปลาเปล่า
แลกเลือดแม่งเลย
แดกเลยแม่งเลย
มันลบผมแบบผมผมผมไม่ได้เอาขึ้นมาใน shortcut ไง ร้อยแอคเหรอ
เบี้ยเหลือเยอะนะรอแอคแป๊บนึงแอคบอกว่าขี้กันแป๊บนึงปวดขี้
อ่ะ โอเค
สุ่มรูนเล่นแล้วกันที่ได้แต่กล่องรูนเนี่ย
ตอนนี้ใครจะไป
ของเล่นเหรอ ของเล่นของเล่นผมได้ของเล่น
เฉยไปโชกเปล่า
ไม่ผมโชว์มาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเติมการ์ดมาเรียบร้อย จัดไป
ผมได้ของเล่นว่ะ ไม่
เต็มคลังแล้วเนี่ยของเล่น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดชั้นสี่ทีเดียวเราเปิดชั้นสี่ทีเดียว
เค สีทองด้วยไงของสีทองด้วยไง ของทองด้วยยัดแค่แต่ไม่เป็นปีก
เฮ้ยทำไมไม่มีหมวกแมวกันนะ
นี่นี่ผมไม่ใส่มัน
ไม่ใส่อ่ะหมวกโหลว่ะของฟรีไม่อยาก
ขัดกับลูกผม
เฮ้ย
อืม
ใส่อ่ะ
เฮ้ยน่ารักดีออก
มันขัด
นี่เดี๋ยวกูใส่หมวกนี้ดีกว่ากูชอบ
ขัดกับลูกผม
มึงดูหมวกกูนี่เพื่อน
นี่กูใส่หลังคาวัดก็ได้วะ
ไหนไหน
เนี่ยหลังคาวัดเนี่ย
ที่อะไรอ่ะมันคืออะไรวะมันคือเรือเหรอ
ถามมายังอ่ะ
เรือไง
เอ๊ะไอ้หำรอบหน้าหำโอ๊ต
อ๋อ นี่
พี่ต้อง
ดูกูใส่หมวกนาฬิกาไอ้หมวกโทรศัพท์
โอ๊ต
ได้อยู่แหละ หำ หำ
หำโอ๊ต
โอ๊ต
โอ๊ต
พี่ต้อง พี่ทศ
ไงกูมีเจดีนะเว้ยมึงดูนี่
เดี๋ยวนะ
เออตัวดีหลังคาวัดไง
เดี๋ยวกลัวทูบมาไหว้
เจดีวัดเว้ย
เออ
พี่ไปผสมรุ่นเล่นเนี่ยระหว่างรอ
อืม
พี่โจโกรธอะไรวะเนี่ยไม่พูดไม่จาเลยวะเนี่ย
เฮ้ยกำลังกำลังตึงอยู่กำลังตึงอยู่
พี่โจ้ใช้สี่นิ้วสี่สี่และสี่มือ
สีมือ
อ๋อ
เขาจะใช้ร่าง stand อยู่ไงจังหวัดร่าง stand เขาจะไม่คุยใครนอกจากเรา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 ร่างเดียวแหละ
เดี๋ยวเจอ เต้โอริโกะมึงปั้นถึงไหนแล้วเนี่ย เซลกูเม่ไม่ตื่นสักทีเนี่ย
เออโทริโก
ใจเย็นดิอย่าเพิ่งกดดัน
เออ
โอริโกะ
โอ้
ไม่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงก๊อฟที่ที่ส่งไกด์มาให้เห็นป่ะซิปคุยกับมันทุกวันเลย
ตามระเบียบครับ
จะเป็นผัวมันอยู่แล้วเนี่ย
เย็ดเข้เอาเรื่องอ่ะ
โหดชิบหายยืนเมืองสองหมื่นเจ็ด
แกมเยอะไง
เยอะเยอะยืนเมืองสองหมื่นเจ็ดอะบ้าบอโยนโยนโยนบอสใหม่ตายทุกตัวทีเดียวอะ
แม่งเอ้ยทำไมมันได้แต่รูนอะไรวะเจเนทั้ง สามแถวเจเน
ก็รักษาตัวเองไปสองล้านก่อนเหรอพี่ก๊อฟใช้อ๋อไฟวอล์กเหรอหรือเปล่า
เปล่าเปล่าใช้ไอทูม
ไม่ใช่ ไอทูม
ใช้ทูหมอ
อืม
เยส
ไอ้ทูไอ้ก๊อฟแม่งเป็นแสนเลยมัน
เปล่าชน
โจ้เงียบเพราะรอต่อยพระชนแก้วแกเฮ้ยพี่โจ้อย่าไปต่อยผม
โจ
ใครวะพระมีคนเดียวด้วยใครวะ
ไอ้เหี้ยตีอะไรก็แตกหมดเลย
เฮ้ยตีบวกเหรอ
เบนซ์ยังไม่เลิกอีกเหรอตีบวงตีบวกอ่ะ
พี่ตีโล่แค่บวกสิบหมดไปเกือบยี่สิบเอ็มอ่ะ
ติดไหมลูกติดไหม
ไม่ติดได้บวกห้าคอนแดง
อื้อหือ
เก็บตีปลอดภัยแม่งแล้ว
เบนซ์พี่ตีคาถาบวกสิบสองอ่ะหมดไป
เออดาเมจดาเมจจาน
เป็นร้อยอ่ะ
อ้าวได้รูนได้รูนยิงโกดอีกแล้วสามแถวอีกแล้ว
สิบล้านไม่ได้ยิงนะยิงไม่ทัน
เฮ้ยแฟนใจเย็นไหม
แต่นี่ยิงได้ว่ะจานเสงยิงไปสามล้านสามสามร้อยกว่าล้านว่ะชั้นหนึ่งอ่ะขนาดนี้วิ่งไปชุบนะยัดเข้ถ้าคิดว่าจบมันก็ต้องชุบเลยไม่ต้องมาช่วยเลยน้อยใจเฉยผมอ่ะผมควรน้อยใจจานจริงๆอาจารย์ต้องตีบวกเท้าผมก่อนตอนเนี้ย
โยนอ่ะ
เออ
โยนรองเท้าเฉยเลย
ผมวิ่งไปอ่ะเสี่ยงชีวิตอ่ะข้ามฟากอ่ะเห็นปะวิ่งไปฝั่งนู้นอ่ะอ่าแล้วกดกดปลดล็อกให้จานอ่ะใช่ปะแล้วก็วิ่งประคองจานถึงเสาอ่ะคิดว่าไงอ่ะ
เจาะเกาะร้อยหกสิบสี่เองเหรอวะอ๋อ
เออโอเคเส้นโอเคถ้าเรื่องเงียบเลยครับอันนี้เรื่องเงียบอันนี้เรื่องเงียบ
ยังมันร้อยเจ็ดสิบ
เรื่องเงียบเลยครับจานเรื่องเงียบถ้าได้เบียร์เรื่องเงียบเลยถือว่าลืมมันไปโอ้โหสี่จุดสามเลือดหกจุดศูนย์สิบด้วยโอเคเจ๊ที่บวกป่ะ
เอาเหมือนกันเหรอ
เอาไปหมดเลยเหรอ
อยู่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 
เอาแพ็กมายังไงวะ
มายังมามาแล้วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อืมมาเถอะปะเดี๋ยวไอ้หำเนาะพี่ทศ
ผม
พี่ต้องโอ๊ต
เดี๋ยวดูถ้าเกิดนั่น
รอบหน้าหรือรอบนี้ครับ
รอบหน้าเลยรอบหน้าเลย
ครับพี่ครับ
เดี๋ยวดูถ้าเกิด damage เราเยอะๆแบบนั่นเลยก็พานั้นหมุมไปเจ๊นเลยอืม
ต้องต้องโทริโก้แล้วล่ะพี่จิ๊บ
ได้แค่ต้องโทริโกะอ่ะ
แล้วก็อย่าทำ
เดินมาล่วง
ใครเป็นซามี่วะ
โอ้โหโชว์กันใหญ่โชว์กันใหญ่โอ้โห
ใครใครเป็นซามี่วะ
โอ้โหรองเท้าบวกแปดเลยนะโชว์อะไร
แม่ให้เปิดต่อเลยครับแม่เข้ามาเปิดต่อเลยครับ ขาดพี่เนสนี่หว่า
ทำไงให้ defense มันสามพันไว้เฉย
โอ้ผมสี่พันหกเอง
ตอนนี้พี่สองพันแปดแปดสิบสาม เออเป็น defense มาได้เลย
เฟรม
defense เพียวๆ
โอเคพี่โจ้เนาะแล้วพี่ก๊อฟดิ พี่โจ้พี่ก๊อฟ
เอ็ม defense ฮะปันซีนะ
แบบสุดท้าย เฮ้ยพี่ก๊อฟเก็บเก็บขวานะของพี่อะขวาล่างอะโจ้พี่โจ้เก็บไปเลยครับพี่
โอเคโอเค
เก็บเลยนะ
เก็บเลยแต่เก็บเก็บเลยผมเก็บคนสุดท้าย ไป
คาถาผีกูเชื่อเต็ม พร้อมครับ อ้าว ลืมกดเข้าโทษที
ชุดเดียวจบเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
ชุดเดียวจบเลยใช่ไหมอาจารย์เฉย
เอาหมดจบแล้วจบได้แหละทีมนี้มันจบได้ไง เฮ้ยใส่หมวกอะไร
ผมมีพี่จิ๊บกับพี่โจอยู่ผมก็ไม่กลัวอะไรแล้วโลกนี้โลกอาโอเนี่ย
หมวกอะไรอ่ะหมวกอะไร
เอ้ย ขอเถอะ
พี่โจ้ห้าหลาไงของพวกเรา
พร้อม
เอานะสาม
พร้อม
สองหนึ่ง
กีตาร์บวกสิบห้านะบอก
อ้าวมาแล้วเหรอ
แล้วเหรอ
มาแล้วเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วแล้วมา
เอ้ยได้ว่ะพี่จิ๊บสุดยอดเลยพี่
ต้องพูดส่งไป
คาถาผม อาจารย์เซ้งช่วยเอ้ยสุดยอดแล้วนี่ได้บวกสิบสองนี่ก็ถือว่า
ยังมาเถียงกูอีกสิบสองไม่ได้อะไรโถเอ้ยตีเขาข้ามไปข้ามมา
คาถาผีสิง คาถาคาถาวิคาถาวิ
ใช่คาถา
อืม เฮ้ยแต่มันคาถาผีจริงๆนะกูพยายามขึ้นเองมาหลายรอบแล้วมันไม่ขึ้นสักที
ไม่ผีหรอกเพื่อน
ไอดีผี
เอาดีกูปะล่ะเดี๋ยวกูไปเล่นอาชีพอื่น
พูดหา เอ้ยมึงอ่ะก็เอาไอดีมึงอ่ะไปเรียนอาชีพอื่นเลยสบาย
ไม่เอา
โจ้ใส่ไปพี่ ใส่สุด ผมก็ยืนได้นี่หว่าผืนเนี่ย
นี่เซ้งเล่นหรือว่านาวีเล่นวะ
เอ้ย
อ๋อ
ให้ให้เกียรติหัวหน้ากิวหน่อยใช่ไหมก๊อฟ
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้พูด ไอ้ป่านพูด
ผมเองพี่
แตกนอกครับ ขึ้นบนแล้ว
แต่ก็ ขึ้นบนขึ้นบน
แตกนอกหัวใจ
ไปครับไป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 
อย่าลากวงใส่ผม
เอ้ยใครลากวงใส่อีโมวะ
สอง สาม สี่ห้า มีพี่มีพี่เอ็มพี่พี่เอ็มสีผิดอยู่
แป๊บนึงบอสบอสมันหลุด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย
ไม่เป็นไรมีป่านอยู่อย่าไปหยอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับกูเพื่อน
เอาสไตล์ออกไป
อ๋อไม่เป็นไรพี่เอ็มพี่เอ็มนอนไปก่อน
ยิบยงเตตัสผมเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โห โอ้โห
เบนเบนอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามมึงวิ่งตามออกมาทำไม
มาตามผม
มึงไม่ได้ติดแดง
อ๋อ
ผมจะไปซับข้างใน
ใจเย็นนะอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะ
ทะเลาะกันทำไม
ระเบิดระเบิดระเบิด ยังไงนะไหนออกไหนออกไหนออกไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทัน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 
โอ้ยใครลากวงเลยกู
สามสี่ห้า
โอเคมา
ไม่ทัน
ตะเกียงตะเกียง ตาละหาละ ตัดจบเลย มันต้องแปลตั้งแต่ก่อนตีแล้วบอกว่าจะเข้มาแปลก่อนจะจบได้ไงวะ เอ๊ะ
จบละ
ยังไงวะ
ชั้นสาม
เฮ้ยมันยังไงวะ เฮ้ยเขาเขาต้องแปลงก่อนมันจะตีนะเว้ยยัเข้ เอาไว้เออ
เป็นสเต็ปเพื่อน
โอเคโอเคไป
เอา แป๊บ
โอ้โหกูผงรูน
เปลี่ยนการ์ด
พี่ชาร์จแบบแป๊บ
หวานเลย
ทักขี้ตั้งนานลืมเปลี่ยนการ์ดมึงคิดดู
ไล่แสนนี่วะ
อ่าชั้นสี่ให้แก้ตัวเปลี่ยนการ์ดใหม่
เปลี่ยนแล้วไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับชั้นสี่ก็ใช้ปอลลิงไง
อะไรโพลิ่ง
ก็ถือถือเป็นว่าคู่เก็บลูกแก้วหนึ่งหนึ่งสองอยู่ดี เอาเรื่องจัดว่ะ
ซันตาโบลิ่ง อืม เตรียมเตรียมมาตุบเลยแซน
เฮ้ย อย่านะอย่าหาทำ
<laughs> อย่าหาทำ
นี่เป็นนี่เดินว่าวยัง
สัตว์สวยอะไรวะ วางยากูสัตว์ อะไรของมึงเนี่ย หางตีบอสกูไปใส่สมุด โอ้โหไม่ใช่เซ้งมึงข้ออ้างไอ้เหี้ยเนี่ยกูถอดหางตีเองได้เลยเนี่ย
โอ้โหโหดเกิน
นี่อันนี้เรารอแม่เนาะแม่เปิดทั้งต่อไปได้เลยนะ
แป๊บนึงครับ ชาร์จแบตก่อน
มา
วางยากูโถเอ้ย
ไปไอ้หามขึ้นรถกี่โมงนะไอ้หามอ่ะ
ห้าทุ่ม
ห้าใช่ปะได้อยู่
บัฟยังบัฟแล้วใช่ไหมไปนะ
หมอเบนอะหมอเบนไม่ส่งเสียงแน่หมอเบน
อยู่จ้า
โอเคปะเอานะเอานะ
ทางทางชื่อพี่เฉยฟังเลย
เฉยค่ะ
กูอยู่บนรถอยู่
เฉย
อยู่บนรถอยู่บนรถ
เอาแบบกระเซาอ่ะกระเซาเลยดิ
โอ้โหไม่ไหวมั้ง
แบบกระเซ้าด้วยอยู่บนรถเหรอครับ
ผมโดนล็อกโดนล็อกหนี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 โดนล็อกโดนล็อกขา
โอเค
ไหนข้างข้างชื่อพี่เสกเลย
โคริโกะได้ไหม
อ่า
เซลเซล
ใช่ครับผมผมอยู่บนรถ
โดนล็อกโดนล็อกเออถอยไปถอยถอยถอย
เอ้ยยืนวงดิเขายังยืนวงกันเลยโอ้โห
ใช่ไอ้หำบอกว่าอยู่ในกางเกงนี่ฮาเลยอย่าหาทำอย่าท้า
ผมอยู่บนเก้าอี้ตอนนี้
ล็อกขา
ไอ้ห่ำมึงไม่นั่งบอกวะมึงขึ้นไปอยู่ทำไมบนรถอ่ะ
วงวงฉันวงฉัน
เออ
อ๋อ
โจ้อยู่ไหนวะนี่ไงโอเคขึ้นที่ร้านพี่
โดนล็อกขาอยู่โดนล็อกพี่เจ้าโดนล็อกขาอยู่
ผมช่วยพี่โจนะพี่โจขยับออกได้นะพี่
อ่าอยู่ใกล้ๆบอสเลยใกล้ๆบอสเลย
ลบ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 โดนล็อก
โดนล็อกเหมือนกันโดนล็อกเหมือนกัน
โอเคมา
โอเค
คิดยงเดตัสเลยพี่ผมจะวอเทคเจ็ดมือแล้วพี่
เฮ้ยเตรียมผมเตรียมขึ้นแล้วนะชิปหายแล้วขึ้นมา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 แล้ว
อย่าไปหยองเพื่อนเขายังไม่ขึ้นกันเลยเขาบวกเลยยืนบวกเลยเนี่ยเห็นปะ
ดีมากเพื่อนกูขึ้นมาแล้วโดนล็อกขาไอ้ที่อย่างฮา
พอเปิดเอฟเฟกต์หมดนี่แม่งโหม่วง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ทันอยู่เส้งเส้งหันไปยิงลูกแก้วเพื่อนให้มันมันขอบวงอ่ะได้อยู่ได้อยู่เส้งตีไกลอ่ะ
นี่ไงลูกแก้ว
เออลูกแก้วหลังเนี่ยตีไป
สวยว่ะ
อ้าว
สวยสวย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเคพี่อีกรอบนึงพี่ป่านขออีกขออีกรอบนึงขออีกสองตัวพี่
ได้ได้ อ้าวเส้งตายบนว่ะชิปเป่งละ
ไปไปบน
จานเส้ง
โอ้โหเฮีย
เออไอแซนได้รูนอีกแล้วแอสซัมสองแถวสองดาวเจ้
โอ้โหตัว damage ไปตายบนได้ไงจาน
มันตายข้างล่างมันไม่ได้ตายข้างบน
มันลงมันลงมาแล้วหรือเปล่า
ขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่มันตายบนหมายถึงบนบนบนขอบบน
เอ้าไอ้เหี้ย
มันอยู่ข้างล่างชุบแล้วเกิดแล้ว
เต้งตีลูกแก้วหน่อย
ลูกแก้วครับลูกแก้ว
ข้างบนตายนะข้างบนตายนะ
บนซ้ายบนซ้าย
เออเออข้างบนตาย
หน่อย
ไม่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 ขึ้นมาแล้วมันโดนระเบิดลูกตาพอดี น่าจบแหละ
แอ็กยัดเลยแอ็กแทนแทนแอ็กแทนแทน
สัตว์
ขึ้นบนว่ะ
ชุบ
ขึ้นขึ้น
มันมีไม่มีผมขึ้นบนจังหวะสุดท้าย
พี่อินมาชุบผมก็ได้พี่อิน
พี่ชุบผมหน่อย
โอเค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 เย่
เออระเบิดมันถึงเว้ย
เออเอ
ระเบิดมันถึงไม่เดือดไม่เดือดตัวโหตี้นี้คือถ้าไม่ผ่านถ้าถ้าไม่ผ่านอ่ะ ตี้นี้ถ้าไม่ผ่านก็คงไปกับใครไม่ได้แล้วแหละมันสุดแล้วไงนี่มันสุดแล้ว
เจอพี่โจสี่มือเข้าไป
แล้วใครเอาบอสใครเอาบอสมาใส่ผมวะ
โอ๊ยโอ๊ยเหี้ย
ไปแม่แม่
อีโมมึงลากหมาใส่กูทำไมเนี่ยโอ้ย
แม่อยู่ฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวผมจะอยู่ฝั่งนี้เองไอ้จบถ้าไม่จบถ้าเซตนี้ไม่จบหาหาที่จบยากแล้วแหละพวกเราอ่ะ